เหตุการณ์นี้ก็คือในทางดาราศาสตร์ก็คือเป็นวันที่กลางวันเนี่ยสั้นแล้วก็กลางคืนจะยาวนานใน1วันเนี่ยก็คือ24ชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่ากลางวันสั้นแล้วเนี่ยมันกลางคืนก็ต้องยาวนานอยู่แล้วเรามาบวกลบตัวนี้ได้อยู่แล้วแต่ก็จะมีช่วงที่กลางวันเท่ากับกลางคืนเช่นเดียวกันหรือช่วงที่กลางวันมียาวนานกว่ากลางคืนแต่ช่วงนี้เป็นพิเศษก็คือกลางวันจะสั้นกว่าช่วงเวลากลางคืนครับ เหมายันเนี่ยที่มันมีคำภาษาอังกฤษอยู่ก็เรียกว่า solstice ก็คือมาจากคำว่า sol เนี่ยที่จริงก็ SOL นะที่จริงเราใช้คำว่า solar solar คือแทนดวงอาทิตย์นั่นเอง stice แปลว่านิ่งนิ่งอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นประเด็นแรกสุดก่อนก็คือถามว่ามันปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรที่จริงเนี่ยก็คือเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าแกน หมุนของโลกของเราเนี่ยมันเอียงทำมุมกับแกนที่ตั้งฉากกับระนาบสุริยะเป็นหลักทีนี้เรามาดูระนาบสุริยะเนี่ยก็คือเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่ว่าเรามาดูตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือเป็นโลกของเราอันนี้คือดวงอาทิตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกกับดวงอาทิตย์เนี่ยถือว่าอยู่ในระนาบเดียวกันถ้าเกิดว่าโลกของเราเนี่ยแกนของโลกเนี่ยก็คือตั้งฉากกับระนาบนี้มันก็โคจรโดยรอบแล้วก็แกนหมุนเนี่ยก็คือจะตั้งฉากไปแต่เนื่องจากในความเป็นจริงแล้วแกนหมุนของโลกเนี่ยมันเอียงทำมุมกับแกนที่ตั้งฉากนี้ก็คือปัจจุบันเนี่ยก็คือ 23.5 องศา ซึ่งก็ไม่ได้ค่าที่มันฟิกมันก็มีการเปลี่ยนแปลง อยู่เหมือนกันภายในช่วงของมันการที่โลกเรามีแกนเอียงไปเนี่ยทำให้เกิด ในเรื่องของฤดูกาลซึ่งก็ฤดูกาลเนี่ยทำไมมันคำนี้เกิดขึ้นมาก็ว่าเป็นฤดูกาลที่แตกต่างกันระหว่าง2ซีกโลกเช่นตรงเนี้ย ในเดือนธันวาคมทางด้านซีกโลกเหนือเนี่ยก็จะเป็นหน้าหนาวเพราะว่าเหมือนว่าพื้นที่ที่อยู่ทางด้านเหนือ equator ไปเนี่ยจนถึงขั้วโลกเหนือเนี่ยมันจะเหมือนว่าจะหลบแสงดวงอาทิตย์อยู่ขณะที่ทางซีกโลกใต้ถ้าเราดูเนี่ยที่ประเทศออสเตรเลียหรือว่าทางของแอนตาร์กติกตรงนี้โซนน้ำแข็งอยู่ข้างล่างเนี่ยมันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์แต่ในช่วงนี้นะในช่วงหน้าหนาวตรงนี้คือหน้าหนาวของซีกโลกเหนือนะครับเพราะว่ามวลประชากรส่วนใหญ่อยู่ทางด้านนั้นวิทยาศาสตร์ก็กำเนิดในภูมิภาคนั้นเลยยึดเป็นหลักเป็นหน้าหนาวแล้วก็ขั้วโลกเหนือสัมพันธ์กันแต่ในทางซีกโลกใต้เนี่ยพวกออสเตรเลียเนี่ยก็ต้องมีการปรับทุกอย่างที่ตรงกันข้ามกันเป็นปีใหม่ของออสเตรเลียเป็นหน้าร้อน เหตุการณ์ปกติอยู่แล้วเพราะว่าแกนโลกถึงแม้มันปรับได้บ้างนะครับก็คืออาจจะ24องศาบ้างหรือ23องศาเนี่ยก็ได้แต่ละช่วงเดี๋ยวใช้เวลายาวนานนิดหนึ่งในการปรับคือมันค่อยๆปรับไปถ้าเราสังเกตการในแต่ละช่วงของฤดูกาลตลอดทั้งปีนะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแบบว่าช่วงหนึ่งที่พระอาทิตย์ก็ขึ้นเร็วแล้วก็ตกช้ามากนะอันนั้นคือถือว่าเป็นช่วงของกลางวันยาวนานภูมิภาคบ้านเราถึงแม้จะอยู่ใกล้ equator แต่ก็ชิดไปทางด้านเหนือตอนนี้เราอยู่ที่ละติจูดประมาณ7องศาคือมันกินเวลามาเราคิดว่าโดยภาวะปกติอาจจะมืด6โมงพระอาทิตย์ตกแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นก็6โมงเช้าแต่ถ้าเกิดว่าภาวะเนี้ยในบางภูมิภาคนะบางทีเนี่ยพระอาทิตย์อาจจะตก5โมง แล้วก็ขึ้นสักประมาณสัก7 โมงเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงเวลาที่เพิ่มขึ้นอีก2ชั่วโมงโดยรวมแทนที่จะเป็น12แต่เดิมเนี่ย6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าเนี่ยก็ต้องบวกไปก็เป็น14เป็นกลางคืนก็ยาวนานก็รวมกันทั้งหมดนะก็คือเป็น14ชั่วโมงแต่ที่เราเวลานอนเราก็นอนว่าเรานอนเป็นคนนอน8ชั่วโมงอะปกติเนี่ยเราก็ตื่นอะไรตามปกติพอเราตื่นแล้วเฮ้ยมันยังมืดอยู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ในประเทศไทยตอนนี้ก็จะมีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่ออกมาให้ข่าวหรือไม่ก็จัดในการชมปรากฏการณ์หรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆที่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมนะครับนะในการสังเกตการณ์ไม่ว่าจะเป็นสุริยุปราคาจันทรุปราคาหรือเหตุการณ์ที่เป็นแบบมีการประกาศว่าดวงจันทร์มีขนาดใหญ่สุดเนื่องจากว่าเข้าใกล้โลกมากที่สุดในช่วงนี้ก็จะมีการประกาศซึ่งผมคิดว่าข่าวสารทางด้านดาราศาสตร์ในประเทศไทยตอนนี้ก็มีการเปรียบเทียบกันในแต่ละภูมิภาคคือเหมือนว่าส่งภาพกันไป เปรียบเทียบกันเพื่อให้เห็นว่านะเราเห็นตรงนี้นะเราอยู่ขอนแก่นเราเห็นอย่างนี้เราอยู่ตรงกลางเพื่อมันก็จะเป็นความสนุกที่เราเห็นร่วมกันอะไรเงี้ยแต่ว่าคนละภูมิภาคกันอย่างเงี้ย
สถานการณ์ของโรคฝีดาษลิงตอนนี้ก็ไม่อยากให้ทุกคนตื่นตระหนก การติดต่อจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีการสัมผัสใกล้ชิด ปกติแล้วถิ่นของการแพร่ระบาดเนี่ยจะอยู่ในแถบแอฟริกา และก็อาจจะมีระบาดเป็นพักๆในอเมริกาหรือยุโรปบ้าง อันนี้เนื่องจากว่ามีการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงภูมิคุ้มกันที่ลดลง ไม่อยากให้ทุกคนตระหนก แต่เป็นการเฝ้าระวังแล้วก็ติดตาม เราสามารถติดตามได้จากองค์การอนามัยโลก หรือกรมควบคุมโรคเพื่อเป็นความรู้และเป็นการป้องกันตัวค่ะ ฝีดาษลิงนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสฝีดาษลิง ไวรัสตัวนี้นะคะมีถิ่นกำเนิดอยู่แถบทวีปแอฟริกา พบได้บริเวณแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตก พบการติดเชื้อในสัตว์ เช่นลิง รวมถึงสัตว์ฟันแทะต่างๆ เช่นหนูกระรอก โดยสามารถแพร่เชื้อสู่คนได้ และคนก็มีการติดเชื้อจากคนสู่คนได้เช่นกัน ฝีดาษลิง และเชื้อฝีดาษที่ทำให้เกิดฝีดาษในคนหรือไข้ทรพิษนี้จัดอยู่ในกลุ่มพ็อกไวรัสเป็นไวรัสกลุ่มเดียวกัน แต่ลักษณะความรุนแรงของโรคเนี่ยต่างกันมาก โดยฝีดาษลิงเนี่ยจะมีความรุนแรงของโรคค่อนข้างน้อย ส่วนของฝีดาษหรือไข้ทรพิษเนี่ยจะมีความรุนแรงของโรคค่อนข้างมาก ลักษณะอาการเนี่ยจะคล้ายกันค่ะ ก็คือมีตุ่ม โดยเราไม่สามารถแยกลักษณะของตุ่มน้ำระหว่างฝีดาษของคนกับลิงได้นะคะ จะต้องอาศัยอย่างเช่น อาการของฝีดาษลิงก็จะมีต่อมน้ำเหลืองโตเพิ่มมากขึ้นค่ะในอดีตในช่วงที่มีการระบาดของฝีดาษทุกคนจะได้รับการปลูกฝี หรือวัคซีนป้องกันฝีดาษหลังจากที่โรคฝีดาษถูกกวาดล้างไปเมื่อประมาณ 40 ปีก่อนหน้านี้นะคะก็เลยไม่ได้มีการฉีดวัคซีนชนิดนี้เกิดขึ้นดังนั้นจึงทำให้ภูมิคุ้มกันต่อฝีดาษลิงเนี่ยลดลงเราจึงพบเห็นการระบาดและการติดเชื้อของฝีดาษลิงที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันค่ะ ในส่วนของอนาคตเพื่อเป็นการเฝ้าระวังอยากจะให้ทุกๆคนด้วยการระมัดระวังโดยการไม่ไปสัมผัสกับสัตว์ที่ป่วยหรือคนที่ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุหากเขามีอาการที่เข้าข่ายโรคฝีดาษลิงถ้าหากคุณมีบาดแผลมีรอยถลอกที่มืออะไรอย่างนี้ก็ให้ระมัดระวังและอีกหนึ่งอย่างการรับประทานสัตว์ป่าถ้าเกิดสัตว์ป่วยและเราไม่ปรุงให้สุกเนี่ยค่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้เราติดเชื้อได้เช่นกันค่ะโควิด -19 เนี่ยค่ะการระบาดจะเป็นไปอย่างรวดเร็วผู้ที่ได้รับเชื้อของโควิด -19 สามารถแพร่กระจายเชื้อได้ตั้งแต่เมื่อผู้ป่วยยังไม่แสดงอาการของโรคจึงทำให้เกิดการระบาดอย่างรวดเร็วแต่ในส่วนของฝีดาษลิงเนี่ยค่ะผู้ป่วยจะแพร่กระจายเชื้อเมื่อเริ่มมีอาการแล้วรวมถึงจะสามารถแพร่เชื้อได้ก็ต่อเมื่อมีการสัมผัสเลือดสารคัดหลั่งต่างๆของสัตว์หรือคนที่ป่วยนะคะความรุนแรงของโรคฝีดาษลิงน้อยโดยอาการของโรคเนี่ยผู้ป่วยสามารถหายได้เองภายใน 2-4 สัปดาห์ค่ะอาจจะพบผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้โดยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-6% ค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของเกี่ยวกับส่วนที่ดูแลสัตว์ก่อนที่จะมีการนำเข้าจริงๆก็คิดว่าน่าจะมีในรูปแบบของการควบคุมสุขภาพของสัตว์การตรวจโรคอะไรต่างๆอยู่แล้วนะคะอาจจะเพิ่มความระมัดระวังถ้าเป็นพื้นที่ที่มีการระบาดรวมถึงผู้ที่ดูแลสัตว์เมื่อเรารับสัตว์มาจากต่างประเทศอันนี้ก็อาจจะเพิ่มความระมัดระวังในส่วนของการดูแลตัวเองที่เพิ่มมากขึ้นค่ะในอดีตเราอาจจะคิดว่าไวรัสตัวนี้อยู่ไกลเพราะว่าอยู่ในทวีปแอฟริกาใช่ไหมคะแต่ว่าในปัจจุบันนี้การเดินทางทำให้ใกล้ชิดกันก็อาจจะมีโอกาสที่จะพบเชื้อในแถบเอเชียหรือประเทศไทยได้หากมีการนำเข้าสัตว์เลี้ยงจากแอฟริกาหรือในพื้นที่ที่มีการระบาดค่ะ
ถ้าเราเข้าไปณบริเวณนั้นที่มีกระแสไฟฟ้ากระจายอยู่ เราก็จะถูกไฟดูดขาของเราเนี่ยก็ต้องแตะอยู่กับพื้นและไม่มีฉนวนใดมากั้น นั่นคือว่าไฟฟ้าวิ่งครบวงจรจากตัวต้นทางไปยังพื้น ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจคำศัพท์ตรงนี้ก่อนไฟรั่วไฟดูดไฟช็อตไฟรั่วเนี่ยให้เรานึกถึงท่อน้ำมีน้ำไหลอยู่ในท่อถ้าเกิดว่าท่อมันเกิดขาดหรือชำรุดแล้วน้ำไหลออกมานี่คือท่อน้ำรั่วไฟก็เช่นเดียวกันตัวเขาเองจะไหลอยู่ในสายทองแดงอยู่ข้างในแล้วก็มีตัวหุ้มอยู่ภายนอกถ้าเกิดตัวหุ้มมีความเสียหายหรือชำรุดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตัวสายไฟข้างในเนี่ยเกิดไปโดนตัวนำอาจจะผ่านความชื้นหรือน้ำหรือก็แล้วแต่แล้วไปโดนโครงเหล็กที่สามารถนำไฟฟ้าได้ตอนนี้ครับมันเกิดไฟรั่วแล้วต่อมานะครับไฟดูดตัวไฟดูดเองเนี่ยตัวเขาเองยังดูไม่อันตรายเท่าไหร่ถ้าเกิดมนุษย์เราเนี่ยไม่ไปสัมผัสโดนโครงเหล็กหรือตัวนำเหล่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่มนุษย์เราเนี่ยไปสัมผัสตัวโครงเหล็กหรือตัวนำที่มีไฟฟ้ารั่วออกมาเนี่ยเราก็จะถูกไฟดูดเนื่องจากว่าลักษณะการรั่วอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะรั่วผ่านโครงสร้างหรืออาจจะรั่วแบบสายขาดแล้วมาพาดกับบางสิ่งบางอย่างที่สามารถนำไฟฟ้าได้แล้วเราไปสัมผัสกับตัวสิ่งที่นำไฟฟ้าตัวนั้นตรงนี้แหละถ้าเกิดครบวงจรเนี่ยเราก็จะถูกดูดไฟช็อตก็คือจริงๆมาจากคำว่า short circuit ซึ่งจะเป็นการช็อตระหว่างสายไฟ main หลักกับสายกลางหรือสาย neutral เมื่อสายเกิดการชำรุดและสาย2เส้นนี้มาแตะกันมันก็เกิดการวิ่งโดยที่ไม่ผ่านค่าความต้านทานใดๆเลยกระแสนี้จะมีค่าสูงมากและเกิดความร้อนสูงอาจจะเป็นอันตรายกับบ้านเรือนที่พักอาศัยได้สมมุติเราเห็นพื้นที่ที่มีตัวนำลักษณะนี้เนี่ยให้เราสงสัยแล้วเห็นลักษณะภายนอกมีสายไฟเกิดขาดเกิดรั่วหรือเกิดห้อยพาดลงมาให้ระวังนิดนึงบางทีอาจจะสังเกตได้ยากแต่ว่าถ้าเราเห็นอะไรผิดปกติแนะนำว่าให้ระวังในส่วนนี้ไว้ก่อนเราอาจจะเคยสัมผัสอะไรที่มีไฟฟ้ารั่วออกมาน้อยๆนะครับเราก็รู้สึกเหมือนกับว่าโทรศัพท์มันสั่นอยู่หรือเปล่า คือใช่ไหมครับจะประมาณนั้นถ้าเกิดว่ากระแสที่เข้ามายิ่งเยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะทำอันตรายกับกล้ามเนื้อเราได้เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่ามีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นเนี่ยก็ให้ถอยออกมาดีกว่านะครับ IEC International Electrical Commission นะครับ standard นี้ได้บอกไว้ว่าระยะเวลากับกระแสไฟฟ้าเนี่ยจะส่งผลกับการทำอันตรายกับร่างกายชีวิตของเรา ซึ่งเขาจะแบ่ง 4 โซนด้วยกัน เราต้องมาดูว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลผ่านตัวเรานานแค่ไหนนั่นแหละครับถึงจะบอกได้ว่าอันตรายมากน้อยแค่ไหน ระวังอย่าให้ไฟผ่านตัวเราแบบครบวงจร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอะไรที่ป้องกันได้ เพื่อไม่ให้ไฟฟ้าเนี่ยวิ่งครบวงจรไปยังตัวเราเนี่ยให้เราหาสิ่งนั้นมาป้องกันไว้ก่อน คนที่โดนช็อตเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องอยู่ในบริเวณที่มีความเข้มของกระแสไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้าสูงมาก เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราสามารถช่วยได้พยายามหาสิ่งป้องกันตัวก่อน หาไม้แห้งยาวๆ หรือวัสดุที่ไม่นำไฟฟ้า อย่างเช่นในกลุ่มพลาสติก แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เปียกน้ำนะครับไปดึงหรือไปนำเขาออกมา แนะนำว่าให้มีระยะห่างหน่อยเพราะว่ากระแสไฟฟ้านี่ก็จะค่อยๆลดทอนความเข้มลงเรื่อยๆให้เรานึกถึงตอนเราโยนหินลงไปในน้ำครับมันจะก็เกิดการแผ่ของวงคลื่นถูกไหมครับงั้นยิ่งไกลเราก็จะยิ่งได้รับกระแสไฟฟ้าหรือการดูดของไฟฟ้านี่น้อยลงสำคัญก็คือป้องกันตัวเราก่อน หรือว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่สามารถช่วยได้อยู่ใกล้ๆ หรืออาจจะมีหน่วยงานที่คิดว่าเป็นหน่วยงานเฉพาะกิจตรงนี้แล้วเขาสามารถช่วยได้เราก็สามารถแจ้งตรงนั้นด้วยดีกว่านะครับ สำหรับคำแนะนำการเฝ้าระวังเกี่ยวกับไฟฟ้าครับให้เราสังเกตสภาพแวดล้อมภายนอกก่อนว่ามีลักษณะเสี่ยงที่จะเกิดไฟรั่วไหมหลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดว่าจำเป็นจริงๆแล้วเลี่ยงไม่ได้เราก็ต้องสังเกตว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นกับตัวเราไหมนะครับเนื่องจากว่าก่อนที่เราจะเข้าไปใกล้บริเวณที่มีไฟฟ้ารั่วเยอะเนี่ยเราก็จะรู้สึกระดับหนึ่งก่อนถ้าเรารู้สึกแล้วเนี่ยก็พยายาม ถอยออกมาดีกว่านะครับแล้วก็สำคัญคือกันไว้ดีกว่าแก้นะครับอันนี้กันไว้ดีกว่าแก้ครับ
ในความเป็นจริงอะถอดยากมากถอดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าขนาดคนที่เรียนกายวิภาคเนี่ยยังหมดแรงเลยในการที่จะย้ายเอาเคลื่อนตอกที่กระดูกศีรษะเนาะกระดูกกะโหลกกับกระดูกคอชิ้นที่1เนี่ยการที่เราจะรีมูฟออกมาเพื่อให้นักศึกษาเฉพาะทางเขาเรียนอะยากออกแรงมากเพราะฉะนั้นการที่นอนเฉยๆแล้วดึงขึ้นมาเนี่ย ยากมากค่ะไม่ออกแน่นอน โอ้ดังมากมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าไปถึงขนาดตั้งกล้องตามล่าหาผีกระสือกันเลยออกข่าวเนาะแล้วก็ในทวิตอะไรพวกเนี้ยก็เป็นเทรนขึ้นมาละพักหนึ่งเลย ได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วเรื่องกระสือเนี่ยค่ะโอ้ถามว่าทำได้ไหมถ้าเราใช้เครื่องมือในการทำเนี่ยมันทำได้แต่ถ้าสมมุติว่าให้นอนแล้วเอามือจับอย่างนี้ใช่ไหมที่อาจารย์ดูในทีวีเนาะเขาก็ทำแบบนี้แล้วเขาก็ดึงขึ้นมา คราวนี้เอาอันแรกก่อนการที่ร่างกายเรามันจะเคลื่อนไหวหรือว่าทำงานได้เอาที่มือเนาะมันต้องมีการเชื่อมต่อระหว่าง สมองกับไขสันหลังแล้วกระแสประสาทเนี่ยมันไปสั่งการให้มือเราเคลื่อนขึ้นมาแล้วจับคอคราวนี้หน้าจุดที่ถอดหัว พอถอดหัวปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่ากระสือเนี่ยเขาถอดมาเนี่ยอาจารย์ไม่เห็นว่าในโมเดลกระสือเนี่ยมันมีไขสันหลังติดมาด้วยการจะทำแบบเนี้ยเคอาจจะถอดได้ตอนแรกสมมุตินะแล้วปุ๊บพอมาไขสันหลังมันแยกออกจากหัวเนี่ยมือมันก็ต้องนิ่งแล้วสิ <laughs> มันก็หมดการส่งกระแสประสาทต่อกันแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะถอดหัวแล้วเนี่ยยูต้องเอาไขสันหลังขึ้นมาด้วยอันที่สองคือเครื่องในอะไม่ว่าจะเป็นปอดตับหัวใจเนาะแล้วก็รวมจนถึงลำไส้เนี่ยโอ้จุดยึดมันเยอะนะคะการที่มันจะแขวนอยู่ในร่างกายของเราได้เนี่ยเขาต้องมีจุดที่จะให้มันยึดแล้วให้โครงสร้างอวัยวะภายในอ่ะมันเสถียรคือมันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันไม่แกว่งไปพับไปพับมาจนกระทั่งว่ามันบิดอะไรอย่างเงี้ยจุดยึดมีเยอะจุดยึดแต่ละจุดเนี่ยก็มีความแข็งแรงของมันอีก ถ้าสมมุติว่าจะเอาหัวของอีกคนนึงไปใส่ในร่างของอีกคนนึงอะถามว่าทำได้ไหมทำได้ย้ายออกมาแล้วก็ไปใส่แล้วก็เย็บกลับถามว่าถ้าใส่ไปแล้วมันจะมีชีวิตไหมยังไม่สามารถจะบอกได้ว่ามีชีวิตถ้าเราเอาหัวออกไปอะค่ะหนึ่งอะเส้นเลือดมันก็ต้องฉีกขาดด้วยเนาะแล้วก็ใส่ไขสันหลังกับสมองอะมันต้องหลุดออกจากกันอยู่แล้วคราวนี้ถ้าเราจะเอาไป ก็แสดงว่าจะต้องมีการผ่าตัดซึ่งเอาหัวใจออกไปด้วยให้มันติดไปด้วยในความคิดอาจารย์เนาะมันถึงจะหล่อเลี้ยงไอเซลล์สมองหรือว่าอะไรอยู่อะรวมจนถึงต้องตัดเอาไขสันหลังออกไปด้วยไขสันหลังอะค่ะมันเป็นระบบประสาทส่วนกลางคราวนี้เนี่ยข้อจำกัดของมันคือระบบประสาทส่วนกลางอะพอมันเสียหายแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะฟื้นตัวเองให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนไข้ที่ประสบอุบัติเหตุรุนแรงแล้วสมองเสียหายเนี่ยการที่เขาจะกลับมาเป็นปกติอะมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไขสันหลังเราถูกตัดออกไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วไปใส่อีกคนนึงอะอาจารย์ก็มองไม่เห็นภาพว่ามันจะซ่อมแซมตัวเองได้ยังไงอันนี้แหละค่ะที่แบบมันเป็นความยากถ้าเป็นไซไฟอะทำได้อาจารย์เห็นเยอะเปลี่ยนหัวเปลี่ยนร่างเนาะแม้แต่เรื่องศีรษะมารเนาะที่เราดู ในวิชาชีพที่ต้องใช้เกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์จะมีในเรื่องของแพทย์ทันตแพทย์เภสัชพยาบาลเทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดแพทย์แผนไทยแสดงว่าทุกศาสตร์ที่ทำงานเกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ก็จะต้องเรียนรู้ร่างกายของมนุษย์เป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นอาจารย์ยังมองว่ากายวิภาคศาสตร์มันยังเป็นศาสตร์ที่มีความจำเป็นอยู่ยังมีความสำคัญอยู่มันจะต้องต่อยอดนะคะเรารู้แบบนี้ละทำยังไงให้มันมีความรู้ใหม่เกิดขึ้นที่สามารถจะรักษาคนได้เร็วขึ้นหรือว่าผ่าตัดยังไงแล้วเข้าไปแล้วปลอดภัยที่สุดเร็วที่สุดโดยการใช้ Surface Anatomy พวกนี้แหละเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นสิ่งที่ท้าทายและจำเป็นอยู่ก็เลยยังมองว่ากายวิภาคยังเป็นศาสตร์ที่ยังเรียนได้อีกเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นก็สนใจก็มาเรียน
ในการยิงปืนโดยทั่วไปนะคะ กระสุนที่ถูกยิงขึ้นไปอะค่ะไม่สามารถหลุดออกไปแล้วก็หาย ออกไปนอกโลกได้นะคะ ในทางฟิสิกส์วัตถุจะหลุดออกจากอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกที่จะคอยดึงวัตถุให้กลับลงมาเนี่ยวัตถุนั้นจะต้องมีอัตราเร็วมากกว่า 11.2 กิโลเมตรต่อวินาทีค่ะหรือที่เราเรียกว่าอัตราเร็วหลุดพ้นค่ะแต่กระสุนโดยทั่วไปนะคะมีอัตราเร็วน้อยกว่าอัตราเร็วหลุดพ้นค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะกระสุนปืน.38 มีอัตราเร็วอยู่ในช่วง 200 ถึง 280 เมตรต่อวินาทีความเร็วนี้จริงๆก็เยอะนะคะเทียบได้กับความเร็วของเครื่องบินพาณิชย์โดยอาศัยการอธิบายเรื่องอัตราเร็วหลุดพ้นอย่างที่บอกนะคะว่ายังไงกระสุนก็จะตกลงมาสู่พื้นโลกขอยกตัวอย่างแบบนี้หากเรายิงปืน.38 ขึ้นไปตรงๆในแนวดิ่งสมมติว่ากระสุนปืนมีความเร็ว 250 เมตรต่อวินาทีค่ะกระสุนเนี่ยจะขึ้นไปได้สูงสุดประมาณ 3.2 กิโลเมตรค่ะในเวลา 25.5 วินาทีค่ะและที่สำคัญนะคะตอนที่กระสุนตกลงมาค่ะขาลงนะคะความเร็วของมันเนี่ยณตำแหน่งที่ยิงจะเท่ากับตอนเริ่มต้นนั่นก็คือ 250 เมตรต่อวินาทีเช่นกันทีนี้ลองเปรียบเทียบในแง่ของพลังงานศักย์เราจะพบว่า กระสุน.38 เนี่ยอาจจะหนักอยู่ที่ประมาณ 10 กรัม ตกจากความสูง 3.2 กิโลเมตร หากมันตกลงมาใส่หัวคนเราเนี่ยนะคะ อันตรายหรือความแรงของมันเนี่ยนะคะ อาจจะเทียบได้กับการปล่อยของที่หนัก 6.4 กิโลกรัมค่ะ ตกจากความสูง 5 เมตร แล้วก็ใส่หัวเรานะคะ ซึ่งชัดเจนค่ะว่าอันตรายมากๆค่ะ หากมองจากเรื่องของพลังงานศักย์นะคะ มุมที่ยิงก็จะมีผลค่ะนะคะ ตัวอย่างเช่น หากเรายิงปืน.38 ทำมุม 60 องศากับพื้น มันก็จะขึ้นไปได้สูงสุด 2.4 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งจะเห็นชัดว่าขึ้นไปได้สูงสุดน้อยกว่าการยิงในแนวดิ่งนะคะ ทีนี้พลังงานศักย์ของมันก็ลดลงเช่นกันค่ะ แต่การยิงปืนด้วยมุม 60 องศากับพื้นเนี่ยจะทำให้กระสุนตกได้ไกลถึงระยะ 5.5 กิโลเมตรค่ะ จากข้อมูลนะคะที่กล่าวไป การที่เรายิงปืนขึ้นในแนวดิ่งบริเวณพื้นที่ที่มันจะตกลงมาเนี่ยจะแคบหน่อย อย่างเช่นถ้ายิงในงานนั้น โอกาสที่กระสุนจะตกลงมาก็จะเป็นบริเวณแคบในงานนั้นแต่อีกมุมหนึ่งถ้ายิงปืนทำมุม 60 องศาทำมุมใดๆเนี่ยโอกาสที่จะไปตกอย่างที่คำนวณไปไกลถึง 5.5 กิโลเมตรแล้วอาจจะไปตกอีกงานหนึ่งได้ โอกาสที่จะทำร้ายผู้คนในอีกงานหนึ่งก็เกิดขึ้นได้ ซึ่งก็เห็นได้ชัดนะคะว่าองศาของการยิงมีผลค่ะแน่นอนเลยค่ะ สภาพอากาศมีผลนะคะ การประมาณทางฟิสิกส์เมื่อสักครู่นะคะ เราตัดข้อมูลทางสภาพอากาศออกไปนะคะ แต่ตัวแปรที่สำคัญสภาพอากาศนั้นจะอาจเสริมกระตุ้นหรือปรับทิศทางของกระสุนให้มีความซับซ้อนและก็แรงมากขึ้นค่ะ เราเห็นข่าวเกี่ยวกับอันตรายของการยิงปืนขึ้นฟ้านะคะ และเราก็ทราบหลักการวิเคราะห์เบื้องต้นของทางฟิสิกส์นะคะ ยิ่งยืนยันชัดเจนค่ะ ว่าการที่กระสุนตกลงมาเนี่ยอันตรายแน่นอน ก็ขอฝากนักเรียนนักศึกษานะคะ ให้สื่อสารเรื่องนี้แก่ญาติผู้ปกครองค่ะ แล้วก็เชิญชวนให้เฉลิมฉลองด้วยวิธีการอื่นค่ะ